สู้แล้วตั้งแต่เช้าถึงเนี่ยได้ปลายัง ศูนย์ ศูนย์เลยอ่ะ ภาระ
น้าปูบอกขอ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 เทียบชั้นหน่อย เทียบได้ไหม
นายบัตร
ลุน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  น้าปู
ไม่ถึงหรอก ไม่ถึงไม่ถึง อาปูเอากลับไปแดดเดียวได้เลยครับ
ปิดปิดหน้าหน่อยปิดหน้าหน่อยอายเขา
โอ้โห ติดกันเลยครับน้าไก่เราทำได้ น้าไก่เราทำได้
โอ้เบรกเลย ไปเลย
ไปเลย งานขับสิบสองนะครับมาถึงก่อนเขาเลยครับ มาร่วมงานแข่งชะโดนะครับชะโด Sadyai tournament นะครับ จัดเป็นครั้งแรกก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีเนาะแซงเนาะ
ดีครับ
โอเคครับเราจะสนับสนุนกีฬาตกปลาในวงการบ้านเราไปเรื่อยๆนะครับ จะถูกจะผิดยังไงก็ขออภัยด้วยครับ พี่ๆขับสิบสองนะครับทีมงานโคราชเขาก็มาช่วยกันเยอะนะครับ
อืมข้างหน้านี่ใช่ไหม น้ำลึก
เรียนละ ห้าม ห้ามล่าสัตว์น้ำทุกชนิด อยู่ตรงตรงตรงทุ่นตรงไหนครับรบกวนพี่ประมงชี้ให้หน่อยครับ ครับ เขตนี้จนถึงสันเขื่อนนะครับก็คือห้ามห้ามตกปลาห้ามหาปลา ด้วยทุกอย่างทุกวิธีการ ก็กติกาครับปลาใหญ่อันดับหนึ่งเล่นจุดทศนิยมสองหลัก เนาะสองหลักมีอะไรใคร เสนอแนะอย่างอื่นไหมครับ
ปลารวม
ปลารวมไม่นับปลาใหญ่ ที่มาชั่งแล้วนะครับ
ปลารวมนี่กำหนดน้ำหนักไหม
น้ำหนักหนึ่งกิโลขึ้นไปนะครับ หนึ่งกิโลขึ้นไปขึ้นขึ้นชั่งได้
นึกว่าหนึ่งกิโลลงมา
แต่ทางประมงเขาอยากให้นำปลาชะโดกลับ ทั้งหมดนะครับ
นำกลับเลย
ครับ
เยอะมากลดจำนวนหน่อยนึง
เออจริงถ้าเอาเอาจริงๆถ้าให้ให้เอากลับน่าจะให้หน้าเขียน
ทำต้มปลา
หยอกหยอกหยอกนะพี่
ก็ มีใครไม่เข้ามีใครไม่เข้าใจกติกาตรงไหนบ้างไหมครับสอบถามได้ครับ
กติกาง่ายมากเข้าใจเข้าใจ
ในในเกตในเกตคือ
ครับ
ออกไปข้างนอก
คลิปคลิปไงไม่ยังไม่อธิบายเรื่องคลิป
ในทุ่นในทุ่น
รวมครับรวมขังรวมอ่า
อ่าอธิบายเรื่องคลิป
อธิบายเรื่องคลิปด้วย
ขังรวม
เดี๋ยวมันเราไม่ไม่รวมเลย
<laughs> ขังรวม เอ่อคลิป ได้ปลานะครับไม่ต้องถ่ายตั้งแต่ตอนกัด เน้นนะครับไม่ต้องถ่ายตั้งแต่ตอนกัด
แต่ตอนยืดเข้าใจตอนที่บาง
ขอ ขอตอนอัดแล้วก็ขึ้นเรือ
อ่าเรายก
แล้วก็ถ่ายคู่กับป้าย ที่เราได้กันทุกคน
เป็นคลิป
ต้องโชว์ลายปลา
เป็นคลิป
แบบว่าเราตีแล้วปลากัดแล้วเราจะเอาปลาขึ้นเราก็ถ่ายตอนที่กำลังจะตัก
อ๋อจริงพี่ต้องต้องโชว์ลายปลาว่าปลาใครปลามากัดผมผมผมโยน
ขอให้ ขอให้เหยื่อ ติดปากปลา
ครับ
ให้อีกคันค่อยไถ่มา
ยกเว้นเหยื่อสด
แล้วก็ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ถ้า
ข้าว
ถ้า
เรื่องข้าวเที่ยงครับเนี่ย
ปลาติดรางวัลแต่ผมอะต้องกลับ ติดธุระตอนเที่ยงครับ ถ้าปลาติดรางวัลฝากเพื่อนรับได้
ได้ครับ ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ทำไมมั่นใจในคำพูดนี้
ข้าวกลางวันให้มารับประมาณสิบโมงเนี่ย
ก่อนไงเฮ้ยใครจะรู้ปกติ
ส่วนส่วนข้าวที่เขามีแจกให้นะครับก็ให้มารับตอนสิบโมงเช้า
สิบ
ตั้งแต่สิบโมงเช้าเป็นต้นไป
แล้วเลิกเลิก กติกาเลิกกี่โมง
ตกได้ถึงช่าง
หยุดหยุดรับช่างบ่ายสามนะครับ
ต้องถึงต้องถึงต้องถึงที่
ให้เข้ามาก่อน
ช่างช่างที่นี่
ช่างตอนบ่ายสาม
ครับ
ช่างที่นี่
ช่างที่นี่นะครับ
อ๋อที่นี่
ช่างปลาช่างอะไรช่างที่นี่นะครับ
อ่ะเอาใครพูด
อ่ะ
ใครพูดอะไรหน่อย
นี่ร่วมร่วมกันปล่อยปลากินพืชนะครับ สู่แหล่งน้ำธรรมชาตินะครับสำหรับกิจกรรมวันนี้
ปล่อยปลาแล้วท่านผู้ชม
ครับ
อ๋อปล่อยคนด้วย
ครับคนจะไปด้วยครับ
เบสิกไม่ดีหน่อยเรียบร้อยนะนี่
อ่านะครับอ่า อ่าค่าคันหนึ่งพันห้าร้อยบาท
ครับผม
ก็เงินรางวัลอันดับหนึ่งได้ห้าพันบาท
ครับ
ครับ ก็กติกาก็ปลาใหญ่นะครับ เราจะเล่นปลาใหญ่เท่านั้น
ครับ
ครับ ก็มีห้ารางวัลใช่ไหมแสง
ห้ารางวัล
ห้ารางวัล
แล้วก็มีรางวัลพิเศษมารางวัลปลารวมนะครับ
ครับ ก็ อยากสร้างกิจกรรมเนี้ยเพื่อเพื่อกลุ่มนักกีฬาตกปลาให้ให้เข้ามาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับ แล้วในงานต่อไปเนี่ยผมอยากอยากจะให้มีเรือมาแข่งตกปลาอย่างเงี้ยเยอะขึ้น
อันนี้ถือว่าเป็นการทดสอบเนาะ
ใช่ครับใช่เป็นการทดสอบ
วันกินปลาหน้าเขื่อนด้วยครับงานกินปลาหน้าเขื่อนด้วย
ขอให้นักกีฬาทุกคนมันมาเริ่มเริ่มปล่อยตัวตั้งแต่ตอนนี้เจ็ดโมงเช้าเนาะ
ครับใช่
แล้วก็
ใช่
ถึงกี่โมงครับ
ถึงบ่ายสามครับ ไม่เกินบ่ายสาม
ไม่เกินบ่ายสาม
รับช่างปลาไม่เกินบ่ายสามนะครับ
โอเคครับผม อันนี้เป็นรายละเอียด การจัดงานครั้งนี้คร่าวๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า
เย็นนี้
นักตกปลาเนี่ยที่ยืนอยู่แถวนี้นะใครจะได้รับรางวัลวันนี้นะเป็นไงนักเจี๊ยบพันสิบสอง
พันห้า
พันห้าอะไรครับ
ขึ้นเรือเลย
แต่เก้าสิบ
โอเคครับ
ใครใครคนยุ แดงๆนู่นนู่นนู่น ทีละลำเลย นี่ก่อนก็ได้
เปิดอันนี้เลยก็ได้ครับห้อง
เดี๋ยวตอนนี้ก็จะมีการเช็คเรือนะครับ
ขังปลานะครับ
ให้กรรมการเช็คเรือเช็คเรือตรวจเรือนะครับว่ามีใครแอบเอาปลาไว้หรือเปล่านะ
พี่ตายเปิดเปิดเพลงให้ เปิดแล้วปิดเลยเปิดแล้วไม่มีอะไรเราปิดเลย
ครับ
โอเคครับ ข้างหลังครับ
เห็นไหมได้ไหม
โอเคนะครับ ขอบคุณครับ ห้องนี่ห้องขังปลาไหมครับ โอเคครับ
โอเค
นี่มาเปิดนี่
เปิดก่อนเดี๋ยวมันเกิน
ไหนสายสิบเมื่อคืนอยู่ไหนสายสิบ พี่เจี๊ยบสายสิบอยู่ไหน
ครับ โฉมหน้าคนมาสาย
อารมณ์ดีดีกับเมียแล้วดี
สวัสดีครับ <laughs>
ตองสาม
คันค่ายรีสอร์ท
ครับพอดีนะกิฟแกมา ทีหลัง
อ้าวถ่ายคลิปไว้หน่อยคนสุดท้าย
ครับ สายสายสาย
ปลาที่หนึ่งเขาได้กันบ่ายสาม
เอา ตอนนี้เรือ เสียแฝง Sadyai เข้ามาแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะได้กี่ตัว ออกทีหลังแต่มาก่อนครับ กี่ตัวแล้วครับ
เจ็ด
โอ้โห
ไม่ถึงโลสักตัว
<laughs>
เดี๋ยว ไม่พอ
โอ้เจ้าของก็รู้จะกินเบียร์ยังไง
เอาข้าวมาก่อน เอา
เดี๋ยวให้คอยตัดเอง
เครื่องดื่มชูกำลังบายซับซิลิอ้าว
ไก่ สู้ไม่สู้ เดี๋ยวเวลาสามชั่วโมงเอง สู้แล้วตั้งแต่เช้าถึงเนี่ยได้ปลายัง ศูนย์ ศูนย์เลยอ่ะ ภาระ ภาระ
เขาขอเดิน
ไปปนเรือทำหน้าที่หน่อย กว่าจะได้ บ่ายโมงกว่า โอ้สักสักโลนึงนี่แหละไก่มีลุ้นอยู่ เอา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 ป้ายขึ้นมาด้วย ป้ายป้ายป้าย ไก่ เอาเร็ว ป้ายมา ไก่ Sadyai Fishing Thailand ชโด โอ้ต้องไปลุ้นอีกว่าจะได้ช่างไหม เอาโอเคครับ โอ้โห ติดกันเลยครับน้าไก่เราทำได้ น้าไก่เราทำได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่านมาใกล้ๆคลายเบรกดื้อๆน้าไก่เราทำได้ครับอย่าให้หลุดนะครับ ขี้โม้ไปก่อนเลยกิโลเอ้า สวิงก่อน
น่าจะแปดครับ
แปดแปดบ้าบออะไรล่ะ เอ้า
ไม่หลุดสามครับ
โอ้ โอ้สามโลกว่า ตัวนี้สามโลกว่า ไก่เราทำได้ ไก่เราทำได้ ไก่ดีๆมันจะรุดแล้วนะพี่ไก่
เอาหางนี่
เอาหัวนั่นแหละมามา เอา ค่อยๆค่อยๆมาย้อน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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
วางกลางเรือเลย
ย้อนย้อนย้อน เออ โดนนดินแดงนะครับลมเบาปุ๊บกัดเลยเอาป้ายมาก่อนป้ายมาก่อน แต่ตัวนี้ต้อง สามสี่โลได้แหละ จะว่าฟุกก็ว่าฟุกแล้วไป
ไม่ฟุก
เฮ้ยเฮ้ย จับระวังเบสนะนั่นน่ะ เอาป้ายมาก่อนเอาป้ายมาก่อน ป้ายก่อน อ่า นะครับ Sadyai Fishing Thailand มาปลามาโชว์หน่อยสิ เบสมันเข่ากลางปากพี่จับได้เลย มันเข่ากลางบนเลย ไม่ต้องกลัว อู้ ตัวนี้ต้องถ่ายภาพนิ่งหน่อย อู้ โอเค โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายภาพก่อน
สแลดเบส Sadyai
จีไม่พูดตอนเมื่อกี้ ต่ำหน่อยปลาเออ หนึ่งสอง หัวหัวปลาลงมานิดนึง หัวเฉพาะหัวเออ เฉพาะหัวลงมาอีก เออ หนึ่งสอง
นะครับ
เออ
โอ้ยขอบคุณค่าสมัครให้เพื่อนน้อย
ไอตัวน้อยๆใช่ครีมเนาะ เบสกามาแกจะหา สู่กับเบสกามา โทโท ปล่อยปลาลง ปล่อยปลาออกเออ เออ
แบงค์เคยเสียใจไหมมาสักไก่นะ
เคย แต่ครั้งนี้จะไม่เสียใจ
ครับ
แสดงว่าเรามี ไม่ลงกว่าเหรอ
ครับเรือเสียแปงเข้ามาแล้วครับ ลุ้นกันครับว่า จะได้ตัวใหญ่ หรือเปล่า ใครทำผลงานครับ นี่ เขาไปตีกันตรง ตามมาแล้วครับ ไม่ใช่ โอ้โหมือโปรมือโปร ความหวังของทีมมาแล้วครับ
ได้ตัวกัดผมก็โดนได้ตัวนี้เล็กเลยเนี่ย
เป็นไงบ้างครับความรู้สึกที่ได้
อยู่แล้วครับ
อืม เอาล่วงล่วงล่วงนะ
ยี่นี่ก็จะออกโอ้ยอะไรวะ
เล็กกว่า
พ่อสอบถามหน่อยว่าของใคร
โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ
เอ่อเครื่องดื่มชูกำลังไว้ข้างหลังก่อนค่ะ
เป็นแค่ไตเด็กขับเรือ ไนะครับ ทำได้แค่นั้น
อุ้ยทำไมคนขับเรือตาแดงจังเลยคะหน้าแดง
อะไรไม่รู้เข้าตายังยังไม่ได้กิน แต่มันอะ
แต่คนตกก็ดู
มันเพิ่งได้ปลาเมื่อกี้ตั้งแต่เช้า
คน
สองสองสี่
สองสองสี่
ของพี่
ตุ้ยครับ
พี่ตุ้ยมาอันนี้ลงเลยอันนี้ลงปลาพี่ตุ้ยสองสองสี่
สองสองสี่ไหนเฮ้ยคันที่สอง
เราลุ้นรางวัลเราลุ้นรางวัล
อันนี้ของพี่ขวัญ
ขวัญแล้ว
สองห้าสอง
สองห้าสอง
เวลาเวลา
ไม่มีเออสองห้าสองก่อน สองห้าสอง
เฮ้ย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 
อยู่กลางน้ำเลย
มาทางไหนเรามาวัดกัน
พูดสิพูดสิของใครพูดเพราะๆด้วย
เฮ้ยไก่เก่งมากไก่
แพ้แล้วเนี่ย
ผมยาวกว่า
ขึ้นได้เลยกำลังดิ้นเลยอ่ะ
ผมยาว
ได้มาก็วิ่งเลยแล้วเนี่ย
สามสี่แปด
โอ้ตัวนี้นะใหญ่สุดครับ
พูดเพราะๆพูดเพราะ
นักไก่นักไก่
มีอีกไหมครับปลาใหญ่
อยากจะถีบลงอันนี้ปลารวมใช่ไหมครับ
ผมว่าปลาปลาใหญ่นี่เนี่ย
ปลาใหญ่ของพี่ตุ้ย
พี่เจี๊ยบ
ของพี่เจี๊ยบ
หนึ่งหกสอง
หนึ่งหกสองพี่เจี๊ยบ
ตัวที่ห้า
ข้างในข้างในข้างในครับสอง
ลงแปง
เท่าไหร่
หนึ่งสองสี่
หนึ่งจุดสองสี่นะของข้างใน
ขอสู้กับช่างนายหน่อย
หนึ่งสองสี่ของช่างนาย ขอบัตรด้วยครับ
น้ำปูบอกขอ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 เทียบชั้นหน่อยเทียบได้ไหม
น้ำปู
ไม่ถึงหรอกไม่ถึงไม่ถึง
น้ำปูเอากลับไปแดดเดียวได้เลยครับ
ปิดปิดหน้าหน่อยปิดหน้าหน่อยไอ้เขา
เหลืออีกสิบหกนาที
ได้แน่นอน
เหลือสิบ
แต่แต่ปลารวมเอาโลขึ้นใช่ไหม
ได้ครับ
ปลารวมต้องโลขึ้นไงก็ช่างปลารวมเลย
เออช่างช่างมาเลยช่างมาเลย
ช่างปลารวมไปเลยช่างช่างทีละตัว ต้องวัดต้องมาสามตัวเลยนะตุ้ยทีละตัวก่อน
มันมีแค่นี้เองผมปล่อยไปแล้วตัวนึง
ตัวนี้ช่างได้เอาออกก่อน
เอาออกโลสี่
อ่าโลสี่
มันไม่ถึง
ต้องรวมกันรวมกันแล้วก็
ไม่ต้องต้อง
ไม่ตัว
วัดตัวโลก่อนโลนึง
เมื่อกี้โลเท่าไหร่เมื่อกี้โลสี่เท่าไหร่
อ่านี่ยกขึ้นไปว่ะ
ได้อีกตัวไง
เมื่อกี้โลเท่าไหร่
สามตัวไม่ใช่เหรอ
มันไม่ถึงไงตัวหนึ่งมันไม่ถึง
อ่าโอเค
สองสี่สองปลารวม
น้ำหนักแพ้แพ้จำนวนไหม
เนี่ยพวกนี้กัดยอดขึ้นอะไรนะขึ้นแม่งไหลมาปุ๊บมันโดดตุ้ม
ครับปลา
เทียบเลยตัว
ติดรางวัลนะครับ
ได้สองตัว
โอ้ย
ติดรางวัล
เนี่ยถ่ายก่อนเลย
ติดตาช่างเนี่ย
เอาปลาหรือจะเอาจะเอาซอง อ่า
รับซอง
เออรับซองดีกว่าครับหนึ่งสองสามโอเค
สองรางวัลเลยครับ
อันนี้ห้ามขับเรือนะครับ สุดยอดครับ
ได้คืนเหรอ สิบสองอีกแล้วครับ
โอ้โหขับสิบสองอยู่แล้วครับสามอันดับติดแล้วนะครับขับสิบสองกวาดไปแล้วครับ
ได้คืนแล้ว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  ท่านผู้ชมบอกได้คืนอะไรกันเนี่ย เนี่ย
ปลาซ่าปลาซ่า
ปลาซ่านะครับ
ได้ตัวเดียวด้วยนะติดรางวัลเลยนะ
อ่ารางวัลที่หนึ่งเชิญพี่ไก่ค่ะ
ไก่
มันต้องรางวัลที่หนึ่งเป็นใครครับรางวัลที่หนึ่งเป็นใครอันนี้ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ย คนได้รางวัลที่หนึ่งไหมเนี่ย
พี่ไก่แต่ไก่ไม่สุภาพเลย
ดูแล้วดูสองไทยแต่
พี่ไก่อยู่ทีมอะไรครับ Sadyai ครับผม
ไก่นะครับนักไก่ Sadyai นะครับคว้ารางวัลที่หนึ่ง
Sadyai เขาได้ของใหญ่เลยนะครับ
เอาปลามาด้วยปลามาด้วย
ปลามาด้วยเอาปลามาด้วยถือเลยถือเลยไม่ต้อง gripper หรอก
ล้วงล้วงล้วงปากเลยครับ
แหกแน่มึงถือท่านี่ เอามากลางๆก่อนมากลางๆก่อนมากลางๆหน่อยอ่า
รางวัลที่หนึ่งครับรางวัลที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งครับ สุดยอด
ปลาชะโดวันนี้นะครับครั้งแรกที่เขื่อนลำนางรองนะครับเป็นนักไก่จากทีม Sadyai นะครับคว้ารางวัลที่หนึ่งไปด้วย รางวัลห้าพันเลยปลาตัวนี้ครับที่ได้นะครับได้มาตอนวินาทีสุดท้ายเลยครับขอบคุณมากครับ
ปลากับคนใหญ่กว่ากัน
คนได้รางวัลทั้งหมดเข้ามา ทำไมเอาชูชีพมา
แต่งตัวยังไงรอสุดแล้วได้ด้วยหนึ่ง
ขึ้นมายัง
แต่งตัวเหมือนประมงชาวชาวประมงแถวนี้เลย
ถ่ายไม่ทันขออีกรอบ
คนถือสองรางวัล
นี่ครับเรามาดูชมหน้าผู้ได้รางวัลนะครับวันนี้โอ้โหนี่ครับ โอ้สีม่วงๆนี่ พวกสีรางวัลเลยนะ นี่ขับสิบสองครับ สุดยอดยิ้มหน่อยยิ้มหวานๆนะ
ผู้ได้รับรางวัลนะครับไล่จากที่หนึ่ง
เงินรางวัลส่วนหนึ่งนะครับผมจะแบ่งให้กรมประมงนะครับเพื่อใช้ประโยชน์ในการพัฒนาหรือว่า เอ่อเกิดให้เกิดประโยชน์เกี่ยวกับพันธุ์สัตว์น้ำในเขตโนนดินแดงเขื่อนลำนางรองเรานะครับมาเดี๋ยวผมขออนุญาต แบ่งเงินรางวัลส่วนหนึ่งนะครับที่ได้จากที่หนึ่งนะครับ ให้กับ ตัวแทนกรมประมงจาดับนะครับ ก็เงินรางวัลส่วนหนึ่งเนาะฝากไว้ให้ ฝากไว้ให้ พัฒนา เกี่ยวกับพืชพันธุ์สัตว์น้ำให้จะรับเป็นตัวแทนรับแล้วกันเนาะ
ก็ ร่วมสนับสนุน ค่าใช้จ่ายให้
เฮ้ยมอบเกียรติบัตรให้ให้น้องปุ้ยด้วยไปช่วยเหลือคนตกน้ำอ่ะ
เจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ทีมงาน Sadyai ครับ และผู้จัดครับผมสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยว
เอา
สำหรับ
มอบมอบมอบเกียรติบัตรให้น้องปุ้ยด้วย
ประโยชน์อะไรก็ได้ครับ
สำหรับเงินจำนวน สองพัน บาทนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคณะชมรมตกปลาของเรานะครับในวันนี้ และที่สำคัญเงินในส่วนนี้ผมจะ นำไปมอบให้กับประธานโครงการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนขือร้านจนนนะครับ เพื่อที่จะได้ใช้จ่ายในการซื้อ พันธุ์สัตว์น้ำมาปล่อยในอ่างเก็บน้ำเขื่อนลำนางรองของเราต่อไป
ไปทางไหนปิดคลิปหน่อย
ดีมากเลยครับ
ครับผม ส่วนกิจกรรมครั้งต่อไปนะครับผมก็อยากจะให้มาจะทำงานหรือว่าจัดตกแข่งขันแบบนี้อีกนะครับ
เย็บ เย็บ
เพราะหนึ่งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในอ่างเก็บน้ำเขื่อนลำนางรองบ้านเราและก็เป็นการกำจัดปลาชะโดอีกช่องทางหนึ่งและที่สำคัญเราได้มีการ
ไหน
จัดหาจัดซื้อพันธุ์สัตว์น้ำปลากินพืชนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ทางคณะชมรมตกปลานะครับที่ได้จัดซื้อนะครับพันธุ์สัตว์
ครับ
น้ำนะครับโดยเฉพาะปลากินพืชจำนวนหนึ่ง
การแข่งขันวันนี้ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ไปด้วยดีครับ
หมื่นห้าพันตัว
สองเปิดนะ
มาปล่อยเพื่อเพิ่มผลผลิตในอ่างเก็บน้ำเขื่อนลำนางรองบ้านเรา
นี่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต้องขอบคุณทุกท่านผู้ชมทุกคนนะที่ติดตามรับชมนะ คลิปหน้าจะไปตกปลาที่ไหนหรือจะไปแข่งที่ไหนติดตามชมครับสิบสองโคราชครับสุดยอด
แมตช์ต่อไป เจอกันแน่
ใหญ่กว่าเดิมแมตช์หน้าต้องใหญ่กว่านี้